ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่อยู่ที่ไหน และวงศาคณาญาติที่ล่วงลับไปกับเจ้ากรรมนายเวร ฤาษีเทพนรสิงห์ พยามาพุทธตายานามาสันตรีเมตตาบารมีจงนำมา ด้วยปัญญาที่กายของท่านทุกญาณทุกบารมีจงกระเด็นลงมาณบัดนี้โอม เล่าลือ เอภคาถาเทวานัง เอภคาถาเทวานัง พาเมตตามหาบารมี จงกำเนิดเกิดปัญญาใจกายและขายาวของท่าน นาบัดนี้พุทธานุสีเทพ ก็หลวงพ่อปู่ฤาษีนารอดวัดตำรับตำรา บรมครูปู่ฤาษีตาไฟผู้มีเมตตาบารมีบรมครูปู่ฤาษีนารายอริยมหาวัน อิทาโนเมวิริยาบาบาหาพุทธจักรปัตตังปตังโยตัสสีสุตาเทวาเมตตาบารมีโอมหาสิทธิพุทธายะ เลเลโลโลผู้มีเมตตาบารมีโอมหาพุทธังเทวานังพุทธันติ โอเอตันตาวาหังพุทธปิทายะนาจา บาลีเป็นที่พระแม่เจ้า มหาบาลีผู้มีเมต บารมีต่อกายต้องขายาของเจ้าก็รอแอบ
ผู้คนที่เข้ามาเนี่ย
อืม เริ่มใส่ท่านมานานยังครับที่ตัวพี่อะ
ผมนี่ก็อยู่กับปู่มาก็ 3-4 ปีแล้วนะ ก็มาอย่างนี้แหละเสริมบุญเสริมบารมีอยู่อย่างนี้แหละ
ส่วนใหญ่คนที่มาให้ท่านขอความช่วยเหลือท่านเนี่ยมาจากไหนบ้างครับ
ทุกสารทิศเลยครับ
ทุกอาทิตย์
แต่ก่อนที่ยังไม่มีโควิดก็มีต่างชาติก็มาเยอะ
อืม
โดยเฉพาะคนจีนนี่มาเยอะ
อืม
เขาก็มาให้ปู่เสริมบารมีเสริมบุญเสริมอะไรนี่แหละ
อันนี้ความคิดเห็นเรานี่คือเป็นความเชื่อของแต่ละคนถูกป่ะครับ ในความคิดเราอะครับ
สำหรับของผมเนี่ยนะ
อ่า
คือของผม ผมได้มาถือบวชฤาษี
อืม
กับพ่อปู่
อืม
พ่อปู่นี่เป็นอุปัชฌาย์
อืม
ถึงแม้เราบวชพระนั่นแหละ
อ่า
เราก็อยู่ การนำของอุปัชฌาย์อย่างนี้
ท่านสอนอะไรบ้างครับพูดถึงความคิดว่า
ท่านสอนเหรอ ท่านสอนเหมือนกับ ยังไงล่ะ ก็อย่างนี้ยังไม่ท่านก็ยังไม่ได้สอนอะไรเราเพราะว่าเรายังถือบวชอยู่
แต่ก็คือตั้งแต่มารู้จักท่านก็
ก็มีแค่มาช่วยตั้งแต่ต้อนรับศิษย์ที่เข้ามาจะต้องการมาให้ ช่วยบางคนถือคุณใส่อย่างเงี้ย
อืม
ถือของไม่ดีลมพัดลมเพอย่างเงี้ย
อ๋อตั้งแต่ รู้จักท่านแล้วมาเริ่มสายท่านนี่ก็คือเริ่มสายมาตลอด
ครับคือเริ่มแรก แฟนผมเองนะ เขาไม่สบาย ก็มาหาท่านท่านก็ช่วย
อืม
พอช่วยหายแล้ว ก็มาแวะมากับท่านอยู่เรื่อยๆอย่างนี้ ต่อมาก็เลยมาเรื่อยๆเพราะว่าเราวันอาทิตย์วันหยุดก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้จะไปไหนใช่ไหม เลยเรามานี่เราก็สบายใจก็มากัน อย่างเงี้ย
ตามชื่อที่เรา
มาดูแลเรื่องของ
ครับทุกท่านขอให้ปฏิบัติตาม
โควิดหรืออะไรยังไงบ้างครับ ที่เรามาวันนี้มาดูแลเรื่องโควิดหรืออะไรยังไงบ้างครับที่นี่
เข้าตรวจ
ก็เรามาตาม
จากอปอนะครับที่ตรวจสอบ
มาตรการของโควิด -19 เนาะดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ ผู้ติดเชื้อในพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบของเรา
อืม
แล้วก็เรามีมาตรการ คนที่มา รักษาวันนี้เราต้องมีการคัดกรองเนาะ มีจุดคัดกรองตรวจอุณหภูมิแล้วก็มีการฆ่าเชื้อ ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อมีแอลกอฮอล์ แล้วก็มีมาตรการนั่งเว้นระยะห่างนะ ก็มีตามมาตรการที่ทางสถาน ที่นี้ทำไว้เนาะมีการระบาดให้นั่งตามระยะห่างไว้ ตามมาตรการของเรา
ก็คือปกติแล้วปู่เทพฤาษีท่านก็จะจัด กิจกรรมทุกวันอาทิตย์
ก็ไม่เป็นไร
ทุกวันอาทิตย์ครับ
ใช่ไหมครับ
เขาตรวจทาง
มีการส่งคนมาดูแลเรื่องมาตรการเหล่านี้บ่อยๆไหม
เล็กๆน้อยๆหรอก ต่อไปเขาเองมาทวงเรา เดี๋ยวเราก็ดีขึ้น
ก็มีครับก็มีมาเรื่อยๆครับแต่ในช่วงนี้ มันเข้มงวดหน่อยเนาะ เราก็ต้อง ทำตามมาตรการอย่างเข้มงวด เพื่อไม่ให้เชื้อกระจาย แพร่ระบาด
อืม ส่วนเรื่องอื่นๆนี่ได้คุยกับหลวงปู่บ้างไหมครับ
ก็
เดี๋ยวขออนุญาตตอบท่านนิดหนึ่งเพราะว่า
เรื่องอื่นก็ ท่านก็ เป็นปกติเนาะก็รักษาคน
นักข่าวกำลังสัมภาษณ์สตาร์ทอยู่
ไม่ได้อวดอุตริอะไรเนาะ
อืม
ก็ไม่มีความผิดอะไร
อืมก็คือเราก็เห็นท่านทำมาแบบนี้นานแล้ว
ใช่ใช่ ครับ
อืมก็มีผู้คนแวะเวียนมาจากหลายที่ใช่ไหม
ก็มีมาจากทั่วทุกจังหวัดแหละ
อืม
ก็มาลองดูลองดูว่า เป็นปอรักษาโรคคือพวกอัมพฤกษ์อัมพาตก็ ลองมาดูครับลองดูวันแรกเพิ่งมาครั้งแรก
แล้วรู้ได้ไงว่าที่นี่
อ๋อก็พอดีได้ดูข่าวในทีวีออกมาว่ามีพ่อปู่รักษาตรงนี้ก็เลยมาดู
เบื้องต้นเชื่อหรือไม่ยังไง
ก็ จะว่าเชื่อหรือไม่เชื่อก็ต้องดูฮะดู
คือพูดง่ายก็คือเราก็ป่วยมานานยังครับผม
ใช่ผมป่วยมาเข้าปีที่9แล้วครับคือรักษามาหลายที่แล้วก็จะมาลอง ที่นี้เผื่อต้องลองดูครับ ต้องดูกันไปเรื่อย
โอตวาทิวาสตาวลานังอุสติตายาเทวาเสติตัง อาเทวา ยังนัสสังฆายนังชาติ ติ ไม่ลง อะไรไม่รู้จะไปตามเชือกนี่แหละอยากรู้ของจริงก็ทำตามอยากเห็นพูดชอบท้าทายนักข่าวไม่ใช่อะไร
มาจากไหนอ่ะ ฮะ อยุธยาเขาให้ออกมาเลย ให้ออก
กายวาติรติยังกติเตกุศลายนมาปัสสวานังเกตตายะวิหาตายวลังกติ ติ เทสาติยาวัตนังปะปาวาสัง อุปาทาตุ